สาวก หนึ่งจุดเก้า นะคะ วันนี้จัดมาให้ปี สิบเจ็ด นะลูกค้าผ่อนเบาๆอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ ราคานี้ฟรีดาวน์นะคะ ใครอยากซื้อสดก็จัดไปเลยค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ส่วนลด สองหมื่น บาทนะคะ คันนี้ตาไฟใสๆค่ะลูกค้า กระจังหน้าเป็นแบบนี้นะตัวนี้นะ แล้วก็คันนี้ลงล้อเป็นแม็กสามสิบเจ็ดนะคะ ที อี สามสิบเจ็ด แล้วก็ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนนะลูกค้านะ ข้างในฟังก์ชันวิทยุระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะแท็บเปิดได้นะลูกค้า แล้วก็บอดี้รถสวยๆนะจ๊ะ ข้างหลังนะคะ บางเดิมทั้งคันเลยนะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู ท่านใดนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะ ให้ทักหรือว่าโทรมานะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ แจ้งได้เลยว่าชอบดู อยากดูคันนี้เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะคะ ลูกค้านี่ ห้องเครื่องเป็นแบบนี้แผ่นเพจแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะ ซื้อรถกับเราเรามีบริการหลังการขายดูแลให้ด้วยนะ ท่านใดสนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยค่ะ พี่ไม่ถ่าย TikTok ทำไม